สวัสดีค่ะป้าสุค่ะ วันนี้ป้าสุก็มีเรื่องมาเล่าอีกแล้วนะ วันนี้จะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ ที่ธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะมีการจัดวางของเขาได้ถูกต้องเหมาะสมนะ แล้วก็ดีต่อทุกคนนะ ดีต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตบนโลกนี้นะคะป้าสุจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะ ตอนที่ป้าสุยังเรียนอยู่นะคะ เขาก็บอกว่า ก็คุยกันนะคะว่า อวัยวะของเราเนี่ยควรจะมีอะไรอยู่ตรงไหน ถ้าสมมุติว่าให้เราเปลี่ยนว่า เอาของชิ้นนี้ไปไว้ตรงอื่นเนี่ยเราจะไปไว้ตรงไหนเพราะอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ป้าสุก็ <laughs> ก็ตอบออกมาเยอะแยะนะคะจะมีอยู่ข้อหนึ่งที่ป้าสุก็นึกขำๆนะคะ ว่าอุ๊ย ถ้าวันหนึ่งอ่ะ เกิดจมูกของเราอ่ะย้ายที่ แล้วไปอยู่ที่รักแร้ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องขำๆมันนะคะ เราไหวไหมอะ <laughs> เวลาที่เราไม่ได้ทำงานหรืออะไรอย่างนี้ก็ยังโอเคนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าบางคนที่แบบมีกลิ่นเฉพาะตัวเนาะเรียกกลิ่นเฉพาะตัวแล้วก็ หรือว่ามี เหงื่อเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราจะหายใจได้ยังไงเนาะในเมื่อมีเหงื่อเราก็ต้องหายใจเข้าไปเราก็จะต้องสูดเหงื่อนั้นเข้าไปหรือว่าสูดกลิ่นเข้าไปซึ่งอาจจะเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ค่อยพึงประสงค์นักอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ดีแล้วนะดีแล้วแล้วก็ต่อมานะคะเรื่องของปากนะคะเขาบอกว่าให้ปากมีมาหนึ่งปากเพราะว่าจะได้ไม่พูดมากเกินไปนะค่อยๆฟังก่อนนะคะให้มองก่อนให้ฟังก่อนดูคนอื่นก่อนแล้วถึงค่อยพูดแบบนี้ค่ะเพราะงั้นมีหนึ่งปากแต่สองตาสองหูนะคะเพราะว่าเผื่อหูเขาจะมีอะไรนะเขาเรียก อุบัติเหตุหรืออะไรทั้งหลายที่ทำให้แบบ ไม่ได้ยินนะหรือว่าตาเหมือนกันเป็นสิ่งที่ต้องใช้ตลอดการมีชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะมีไว้สับกันสองตาเพราะว่าถ้าตาไหนเสียอีกตาหนึ่งก็จะได้ใช้ได้นะคะ อันนี้สองเรื่องแล้วเนาะจมูกปากแล้วก็ หูตานะคะเรื่องของเกี่ยวกับสัมผัสนะ กระดูกค่ะปลายกระดูกสันหลังมีใครทราบไหมคะว่าปลายกระดูกสันหลังผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกันนะคะของผู้ชายเนี่ยเขาจะล็อกเลยนะคะพอปลายมันเนี่ย จะล็อกเลยอยู่ตรงนั้นแต่ผู้หญิงเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ากระดูกกระดิกได้นะตรงปลายสุดเลยนะคะตรงนั้นไว้กระดิกทำไมกระดิกเวลาเราท้องอะค่ะ ท้องเราจะโตขึ้นโตขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็ปรากฏที่ปลายสันหลังปลายกระดูกสันหลังถ้าเกิดว่าปลายกระดูกสันหลังของเราก็อยู่กับที่เนี่ย ท้องก็จะโตได้ไม่มากเท่าไหร่นะเพราะว่าอาจจะมีการทิ่มตำแล้วก็มีการเจ็บปวดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยธรรมชาติก็สร้างไว้ว่าของผู้หญิงเนี่ยให้กระดิกได้นะคะนะของผู้ชายไม่ได้ใช้ก็ติดไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ากะโหลกศีรษะนะเราต้องโตขึ้นใช่ไหมคะเราคลอดมาน่ะศีรษะของเราเนี่ยก็จะประมาณ50เซนอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีกะโหลกศีรษะตรงนี้ หน้าแล้วก็หลังตรงท้ายทอยนะคะตรงท้ายทอยนี่เขาก็ 6 อาทิตย์เนาะ6 อาทิตย์ก็ปิดนะ แล้วก็ตรงนี้ก็6 เดือนก็ปิด เพื่อให้สมองได้โตขึ้นกะโหลกใหญ่ขึ้น เพราะว่าเราต้องมีการสร้างเราต้องมีการเจริญเติบโตมันก็เผื่อไว้ให้เลยค่ะนะเพราะว่าจะไม่เผื่อไว้ให้มันก็โตไม่ได้ใช่ไหมก็ล็อกอยู่แค่นั้นอะไรเงี้ย ธรรมชาติก็เลยสร้างไว้ให้ อีกอย่างหนึ่งค่ะโอ้จะหมดเวลาแล้ว อีกอย่างหนึ่งค่ะเชิงกรานค่ะ เชิงกรานนี่ก็เป็นส่วนพิเศษเนาะกระดูกเชิงกรานผู้ชายผู้หญิงก็จะไม่เหมือนกันนะคะ กระดูกเชิงกรานของผู้ชายก็จะเป็นลักษณะลู่ทรงแคบนะคะ ส่วนของผู้หญิงก็จะมีความกว้าง เอาไว้รองรับน้องค่ะ เวลาที่ตั้งท้องถ้าท้องโตขึ้นแล้วลูกก็จะได้ตัวใหญ่ได้เนี่ย เพราะนั้นกระดูกเชิงกรานก็จะกว้างนะกว้างออกมาเวลาที่เขาพิสูจน์หลักฐานว่า ซากเนี้ยร่างเนี้ยผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยกระดูกเชิงกรานจะเป็นตัวที่ช่วยตัดสินได้ดีที่สุดค่ะ โอเคนะคะโอ้เกือบ4 นาที ขอบคุณมากนะคะ คุณ AI ที่นำส่งขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ฟังจบก็มีสาระแล้วก็สนุกด้วยนะคะ แล้วก็ประสบขอบคุณตัวเองค่ะพอดีนึกเรื่องนี้คนดักขึ้นมาได้ <laughs> ลิ้นพันกันนะ ก็ครั้งหน้าเจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้ายังไม่รู้จะเรื่องอะไรดีเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ